สวัสดีครับกับ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับต้อนรับวันจันทร์ครับกับ Mitsubishi Xpander ครับจัดทั้งระบบภาพแล้วก็ระบบเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วของมี่นะครับคุณภาพจอ ทู เค เลยครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เทียบเท่ากับแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ พลาดไม่ได้แน่นอนครับกับความปลอดภัยสูงสุดครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของมี่เช่นเดียวกันครับ กล้องบันทึกหน้าหลังครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับของมี่นะครับ วาย แปด Pro นะครับคุณภาพจอ โฟร์ เค เลยครับ ระบบเสียงนะครับเสียงใสเป็นประกายต้องนี่เลยครับ Infinity Primus by Harman นะครับคู่หน้าจะเป็นแยกชิ้นนะครับคู่หลังจะเป็น coax นะครับแกนร่วมนะครับนี่คือลำโพงเดิมนะฮะถอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่พอนะครับ เสริมด้วยระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งระบบครับ BSM นะครับ จุดอับสัญญาณนะครับที่สายตาเรามองไม่เห็นนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับที่กระจกนะครับตอนนี้กระจกเรานะครับทำการยิงเลเซอร์เรียบร้อยแล้วครับอันดับแรกนะครับเราจะทำการ damp ก่อนครับของ Ground Zero ครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับอดใจรอครับสักครู่เดียว ขวาครับ Infinity Primus by Harman ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ damp ประตูนอกในครับ Ground Zero ครับบานหลังนะครับ Infinity Primus by Harman ครับแกนร่วมครับติดตั้งเรียบร้อยครับพร้อม damp ของ Ground Zero เต็มบานครับนอกในด้วยครับ ครับเดอร์นะครับตอนนี้ก็กำลัง calibrate กล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่ครับ โอเคครับนี่คือในส่วนของกล้องด้านหน้านะครับ นี่คือกล้องด้านข้างนะครับ นี่กล้องด้านหลังครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดครับโอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับวันนี้เราก็อยู่ใน Mitsu Xpander เป็นที่เรียบร้อยครับกับจอ Android นะครับตรงรุ่นเลยนะครับมาพร้อมกับหน้ากากชุดปลั๊กนะครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับเป็นยี่ห้อของมี่นะครับแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศาของมี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ Android กันครับก็จะมีแอปพลิเคชันมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับแผนที่นำทางนะครับ ลูกค้าอยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถใช้คำสั่งเสียงเดินทางได้เลยนะครับ Specialist Cardio นะครับ ยังไม่พอนะครับเพิ่มความบันเทิงด้วย YouTube นะครับจะมีทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับสามารถนะครับแบ่งได้สองหน้าจอครับ Split Screen ครับ Google Map นะครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ YouTube เต็มจอไปเลยครับ ยังไม่พอนะครับยังรองรับ Disney นะครับ ก็ใส่ password ของลูกค้าได้เลยนะครับ พลาดไม่ได้แน่นอนครับกับข่าวสารรายวันครับ ทีวีออนไลน์ครับสามห้าเจ็ดเก้าอมรินทร์ทีวีครับ
โอ้แล้วดูนะ ให้ดูสีสันที่หน้าจอนะคะ
ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ
สีแดงสีเหลือง
แตะปุ๊บมาปั๊บเลยครับท่านผู้ชมครับ
ผมไม่ได้แคร์เลย สองรับสิทธิ์ต้องลงผ่านแอปเท่านั้น
คุณภาพจอ ทู เค ครับ
เอามาเลยมาเลย สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ต่อภาพรวมนะครับทาวน์เฮาส์ครับสี่
นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ ยังไม่พอนะครับรองรับ Netflix ด้วยครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนครับท่านผู้ชมครับคันนี้ครับ จะเดินทางปีใหม่แล้วนะครับโหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store ครับ ยังไม่พอนะครับยังรองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับแล้วก็ระบบเสียงครับ Infinity Primus by Harman และยังไม่พอนะครับมีระบบเสริมความปลอดภัยขึ้นมานะครับ BSM นะครับโอเคครับสักครู่เดียวครับ
The fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before, but this life's a bore so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you.
โอเคครับฟังแนวครับ
I heard he sang a good song. I heard he had a style.
เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ
And so I came to see him to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly We need some. Bésame, bésame con tus palabras y solo dime que me amas. Tócame un vals con tus dedos, desaparece mis miedos. Yo quiero irme contigo o que tú te vengas conmigo. Hazme tuya para siempre, que ya mis gemidos se sienten. Uh, ya la, la, ah,
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ah.
วิธีการใช้งานของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้แบบสดๆเลยครับ ออกจากที่จอดรถครับ ก็สามารถเช็คได้ทุกมุมมองเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่มุมล้อนะครับ ขวาครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เส้นนะครับ กากบาทตรงนี้นะครับ เส้นขีดขีดกลางตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นเส้นฟุตบาทนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราวิ่งตรงนะครับ นะครับ อันนี้คือวิ่งเลนตรงนะครับ ถ้าเราออกนอกเลนเมื่อไหร่ปุ๊บเราทับฟุตบาทเรียบร้อยนะครับ นี่เราเปรียบเทียบว่านี่คือฟุตบาทนะครับ นี่ครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เป็นทั้ง สอง ดี แล้วก็ สาม ดี ด้วยครับ นี่ครับ ปลอดภัยแม่นยำทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ แบบสดๆกันเลยครับตอนนี้ครับ โอเคครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ระบบ Blind Spot นะครับ หรือ BSM นั่นเองนะครับ เป็นระบบช่วยเตือนมุมอับสายตานะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ ซ้ายและก็ขวานะครับ อันนี้เราก็มาลองทดสอบดูเลยนะครับ เวลาจะมีรถ วิ่งสวนเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ ไฟจะกระพริบนะครับ สมมุติว่าเราจะเลี้ยวนะครับ เห็นไหมฮะ จะร้องด้วยนะครับ แล้วก็มีสัญญาณกระพริบด้วยนะครับ อันนี้สำคัญและปลอดภัยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ รถเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ รถเข้ามาครับ เราจะเลี้ยวแล้วครับ รถพุ่งขึ้นมานี่บอกได้เลยว่าเรามองไม่เห็นนะครับ แต่สัญญาณตัวนี้จะเป็นตัวเตือนให้เรารู้นะครับ จุดอับนะครับ โอเคครับ ด้านนี้ครับ เห็นไหมฮะ เวลารถวิ่งแซงข้างเข้ามานะครับ ตัวไฟสีส้มจะติดไว้ติดติดโชว์เลยนะครับ ตัวนี้นะ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เตือนเลยครับ กระพริบเลยครับ สำคัญจริงครับ ระบบ Blind Spot ครับ BSM นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับครับ เวลามีรถเข้ามานะครับข้างๆนะครับ คันนู้นก็มีนะฮะ นะครับ คันโตโยต้านะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับ รุ่นสมัยใหม่ๆนะครับ จะมีหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีรถ กำลังเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ จะกระพริบเลยครับ นะครับ เตือนครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เห็นไหมฮะ ปลอดภัยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ นี่ครับ ไฟจะโชว์เลยครับ นะครับ นี่ครับ มีรถวิ่งผ่านนะครับ นะครับ สัญญาณไฟนะครับ สีส้มจะโชว์เลยครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราติ๊กซ้ายออกไปนะครับ พุ่งออกไปปุ๊บเนี่ยสัญญาณจะร้องทันทีนะครับ เนี่ย ถือว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงครับ ตัวนี้ครับ BSM ครับ โอเคครับ